บางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรอะไรจะเปลี่ยน บางสิ่งก็คล้ายบท เรียน ที่ฉันไม่เคยผ่านมันได้เลย ซ้ำๆ แค่วันนี้ได้สบสายตา แค่พูดคุยกันไม่กี่คำ ต่อให้เฝ้าระวังยังไงก็พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แต่แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา และฉันเองก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานนานสักเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ไม่หายรักเธอได้สัก ที
น้ำผลไม้ที่ทำให้เปลี่ยนเพศเป็นหญิงได้ ทางเราไม่เคยผลิตสินค้าแบบนี้มาเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าค่อยมาก่อกวนใหม่นะครับ วันนี้ทางเราไม่ว่างที่จะเล่นด้วยสวัสดีครับ
ฮะ นี่หาว่าฉันโทรไปป่วนแล้ว โอกาสสุดท้ายของเราแท้ๆบ้าที่สุด แล้วเราจะกลับเป็นชายได้ยังไงล่ะเนี่ย เราต้องกลับเป็นผู้ชายเร็วๆยิ่งดี เพราะจะได้ไปตึบมันได้ ไม่งั้นไม่สะสมกับสิ่งที่หมอนั่นทำไว้หรอก แล้วถ้าเรา จู่ตายไปขึ้นมาล่ะ ถ้าทาเกะกับชินเบก็ติดเรียน ไงต้องมานั่งเหงาบนนี้ด้วยนะ เหงาอ่ะ
นี่เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ
อะไรนะ นั่นมัน
นี่เธอจะขอเลิกกับฉันงั้นเหรอ พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
อิโนสึกะ
ไม่มีอะไรมากหรอก พวกเราแค่เข้ากันไม่ได้ตั้งแต่แรกมากกว่า
อย่าบอกนะ มีเรื่องรักแล้วฉานกัน
อย่าพูดให้ขำไปหน่อยเลย เรารักกันมากแค่ไหนเธอก็รู้ เรามีเซ็กกันมามากมายหลายครั้งแล้ว
อุ๊ยตายวายกรีด
ไหน ฉันก็จะยอมให้เธอทำได้ทุกท่า
โอ้โหสตรียุคใหม่โคตรไฉไล
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อะไรจะขนาดนี้หลงรักจินนั่นมากสินะ
เอ๋นั่นน่ะ แค่แม่นั่นคนเดียวเท่านั้น
ว่าไงนะยีหน้าอกเล็กๆแบบนั้นเนี่ยนะ ยีเตี้ยหมาตื่นนั่น
ใครฟะยายเตี้ยหมาตื่น ด่าแบบคอมโบทั้งเตี้ยทั้งแบนเลยนะหล่อน จริง
โทราโกะ
อ๋อ ก็ได้ก็ได้ ขอให้มีความสุขด้วยกันนะ มิยุกิ แต่ว่าจะคิดว่าจะจบกันง่ายๆล่ะ บาย เพราะฉันไม่ปล่อยให้หล่อน
เออ
happy คนเดียวแน่
อะไรกัน
ไง วันนี้ว่างสินะ ถึงมาหาฉันด้วยตัวเองเลยเนี่ย ยายเตี้ยเอ้ย
ไม่ห่วงตัวเองเลิกหลังจากนี้กับแม่นั่นเหรอ เดี๋ยวก็ได้เลิกกันจริงๆหรอก
เลิกไปแล้วล่ะ
ไรนะ เลิกกันแล้วจริงๆเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้น ก็ ไงล่ะ มีคนรักใหม่แล้วก็จะไปสารภาพรักกับเธอคนนั้นด้วยสินะ เธอคนนั้นคงจะจูงมือกลับบ้านกับนายทุกวันสิท่าอย่างนั้นสินะ
เธอเนี่ยไม่นึกว่าจะซื่อบื้อขนาดนี้
อย่ามาหัวล่อนะเฟ้ย
ก็นะ ไม่ได้คบกันจริงจังสักหน่อยนะ
ฮะ งั้นแบบนั้นมัน แต่ว่าเราเห็นแม่นั่นอยู่กับอินุสุกะออกจะบ่อยนะ นอกจากเรานี่ล่ะ แต่ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะแม่นั่นนี่หว่า
นี่ละวิธีบอกเลิกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผู้หญิงเชี่ยวๆแบบนี้
หา
ยังจะมีปัญหาอีกไหม
ผู้หญิงเชี่ยวๆนี่ไงวะ
ก็เลยหยุดความสัมพันธ์ไว้ตรงนี้เท่านั้น เผื่อเย้นั่นจะทำเรื่องบ้าๆไป
แล้วทำไปทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าผู้หญิงของฉันมีเพียงเธอคนเดียวก็พอแล้วไง
โอ้ว่าไงนะ นี่พูดมาถามกันยังหา ทำไมถึงลากฉันมาเกี่ยวด้วยฮะ แล้วมีใครรู้เรื่องนี้ไหมเนี่ย แล้วไงเป็นงี้ไปได้ว่ะไอ้บ้าอิโนสุกะ
จะยอมให้หนุนตักแทนหมอนหรือจะเล่นแบบนั้นในโรงพยาบาลเลือกเอาสักอย่างน่า
ดูมันพูดเข้า แล้วดูทำหน้าฟินซะ จังหวะนี้ล่ะตบแม่งให้เกรียนแตกเลย ไม่ได้ แบบนั้นมันไม่แฟร์เลยชัยชนะที่ได้มาจากการเล่นขี้ขลาดแบบนี้ เรานี่แหละน่าใจกว้างเกิน ไว้โอกาสดีๆจะเพ่งกระบาลมันตรงๆเลย แต่ว่า ขอสักหน่อยเถอะ ได้ไหมเอ่ยโอ้ ดูดีๆหมอนี่ดูคล้ายๆเสือดำเลยแฮะ <laughs> ผมดำแบบนี้ดูดีจังฮะ ไอเราก็เกิดมาสีผสมแบบนี้เลยอิจฉานิดๆแฮะ อะ ถ้าเราไปย้อมผมเป็นสีดำบ้างล่ะ แล้วเราจะมีเทพเหมือนเจ้าหมอนี่ไหมนะ เอาล่ะ ถ้าได้กลับเป็นชายเมื่อไหร่จะไปย้อมดำเลย <laughs>
นี่
โอ้วะ
พอได้ยัง
กี อะอินุสกะ
ทำไมเหรอ หรือว่าเธอจะ ยอมให้ฉันทำอีกสักครั้งสินะ
ไม่ใช่อะ อินุ อินุสึ อย่าสิ
พูดอีกแล้วนั้นว่าอย่า อย่าเนี่ย
อย่าทำแบบนี้สิ นี่มันหูฉันนะ
ไง
จะให้ทำต่อไหมล่ะ
ไม่มีแรงต่อต้านเยอะเลย ก็อ่อนแอลงอ่ะ
ฉันน่ะนะ ไม่เคยเข้าใจจิตใจของผู้หญิงเลยสักนิด
อะไรนะ
ถึงจะชอบฉีกยิ้มมันหวานจนน่าหลงใหล แต่ก็อ่านใจไม่ออกสักครั้งว่ากำลังคิดอย่างไรกับเราอยู่
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ยหมอนี่
ถึงกระนั้นแต่ว่า
หมายถึงใครกัน
เธอน่ะต่างออกไป
หา
เธอน่ะไร้มารยาท และไม่ปิดบังความรู้สึกของตัวเอง เลือกที่จะเปิดเผยออกมาตรงๆ โดยไม่สนใจว่าน่าเกลียดขนาดไหน
ฮะ ว่าใครน่าเกลียดฮะ
บ้าน่าที่ฉันพูดแบบนั้นก็เพราะว่ารู้สึกดีกับเธอเป็นแบบนั้นยังไงกันล่ะ ฉันน่ะ ตามมาหานานแล้วนะ ผู้หญิงแบบเธอเนี่ย
อี
เธอน่ะ อยากมีลูกกับฉันไหม
มีลูกเหรอ
งั้นเหรอ หัวของลูกก็คงเหมือนเธอเลยนะจ๊ะ
นี่คุณคะหมายความว่าไงที่พูดแบบนั้นน่ะ
ก็หัวแข็งเหมือนกันไงล่ะ เด็กโง่เอ้ย
เฮ้ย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  นี่นายอยากให้ฉันมีลูกกับนายเหรอ
หืม ก็แหงอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นฉันไม่เสร็จข้างในเธอมาตลอดหรอกนะ
หา อะไรของมันวะเนี่ย ไม่เอาเว้ยลาขาด
อ่ะ เดี๋ยวสิ
ว้าย ปล่อยฉัน
เย็นไว้ก่อนอย่าดิ้น
ไม่เอา อ้าย อย่าทำแบบนี้อีกเลย ถึงจะไม่ได้เล่นตรงนั้นก็เถอะ
โทราโกะ ฉันจะทำให้เธอ เป็นของฉันตลอดไปนะ
เดี๋ยว
เธอน่ะ ถ้าจะแพ้ทางดิ้นของฉันนะ เสร็จออกจะบ่อยเลยนะ เอาละ คงอยากจะถอดกระโปรงออกมาแล้วสิท่า
ฉันยังไม่อยากมีลูกนะ
งั้นเหรอ
จะไปมีได้ยังไงเล่า
ก็ได้ เข้าใจแล้ว งั้นยอมสวมก็แล้วกัน ฉะนั้นวันนี้ เฉพาะวันนี้นะ
หา
นี่ ทำไมถึงยังโกรธฉันอยู่อีกล่ะ วันนี้อุตส่าห์ส่งให้เชียวนะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นซะหน่อย
แล้วมีปัญหาอะไรล่ะ
จู่ๆจะพาพูดเรื่องมีลูก ไอ้หมอนี่โคตรอันตราย ก็เอาเหอะ จากนี้ไปต้องอยู่ห่างๆจากหมอนี่ให้ไกลที่สุดเลย
นั่นสิ ฉันคิดมาทั้งวันแล้วในวันนี้
ฮะ เดี๋ยวดิ อะไร
ผมของเธอนะ มันเข้ากับเธอได้ดีด้วยนะ
ว่าไงนะ หา บ้าที่สุดเลยเรา งานเข้าแล้วสิ แล้วจะเกิดเรื่องอะไรอีกไหมเนี่ย
Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ